เวรูนี่ตำนานดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาคอมเมนต์ถึงเมสันกรีนวูดดาวรุ่งที่กำลังอับแสงหลังยังไม่รู้อนาคตของตัวเองกับสโมสร เวรูนี่ตำนานดาวยิงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาคอมเมนต์ถึงเมสันกรีนวูดตัวรุกดาวรุ่งที่กำลังอับแสงชาวอังกฤษหลังยังไม่รู้อนาคตของตัวเองกับสโมสร ในขณะที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จะเปิดฉากขึ้นในช่วงราวๆกลางเดือนหน้าแล้วปัจจุบันเมสันกรีนวูดกำลังอยู่ในช่วงถูกทางสโมสรพักงานต่อเนื่องแม้จะพ้นคดีความทำร้ายร่างกายและบังคับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบไม่ยินยอม จากแฮร์เรียตรอบสันแฟนสาวของเจ้าตัวจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตามทีโดยทางยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ยังไม่มีความแน่ชัดในเรื่องนี้ออกมาสู่สาธารณชนท่ามกลางกระแสข่าวว่าอาจปล่อยเมสันกรีนวูดออกไปให้กับทีมอื่นยืมตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลเพื่อลดกระแสความกดดันทั้งกับสโมสรและนักเตะ โดยมีข่าวว่าอาจถูกปล่อยให้อตาลันตายืมตัวไปแต่กระแสดังกล่าวนี้ก็เงียบลงไปล่าสุดเวรูนีออกมากล่าวว่า เขาเมสันกรีนวูดควรที่จะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งเพราะมันผ่านมานานมาแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากทั้งสำหรับตัวเมสันกรีนวูดหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยและสโมสรต้องตัดสินใจว่าตัดสินใจถูกจริงๆแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบากจริงๆ